กราบอาราธนานิมนต์พระมหาคำพันธ์ปภากโร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการ วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี วิทยาเขตอุบลราชธานี ได้กล่าวธรรมกถาตามเวลาอันสมควร นมัสการ กราบอาราธนาอาราธนานิมนต์ครับ
เราสาย สายหยังครับ สายปริยัติ สายบริหาร สาย สาย
ขอถวายความเคารพ แด่พระรัตนตรัย และขออนุญาต คณะสงฆ์ โดยมี รักษาการเจ้าวาด พระอาจารย์ประพันธ์ แล้วก็พระ พิธีธรรม แล้วก็คณะสงฆ์รูปครับผม แล้วก็ขอเจริญพร คณะญาติโยม โดยมีผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเป็นประธาน
มันบังกล้องจารย์พลเลาท่าอยู่
ซึ่งในวันนี้ ในส่วนของอาตมาภาพ ก็ได้ รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวัชรกิจโกศล รองอธิการบดีวิเขตอุดรธานีให้มาเป็น เจ้าภาพ ร่วม ในฐานะที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริกตวิบูลย์ท่านเคยเป็น ผู้บริหารมหาวิทยาลัยมาก่อน ตั้งแต่ ตั้งอยู่ที่ วัดมหาวนาราม จนย้ายมาอยู่ที่ที่โรงหม้อไฟนะครับ ซึ่งในตอนนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เป็นผู้บริหาร ในตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ หลังจากนั้นก็มีการ ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ตามพรบคณะสงฆ์ หลวงพ่อท่านก็มารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์ ในสมัยนั้นนะครับ หลังจากนั้นนี่ ก็ได้มีการ ทำงานร่วมกันกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริรัตนวิมล ตอนที่ท่านเป็นผู้บริหาร ซึ่งในตอนนั้นอาตมาภาพก็เป็นเจ้าที่ฝ่ายธุรการ แต่ท่านก็มีการให้คำปรึกษา ให้คำปรึกษาในการทำงาน เพราะว่าโดยเฉพาะแล้วนี่อาตมาภาพนี่เป็นคน พูดไม่ค่อยเก่ง ท่านก็แนะนำให้เน้นในเรื่องของการปฏิบัติ ทำงานธุรการ ทำงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการทั่วไปอะไรต่างๆขึ้นมา แต่ว่าพระเดชพระคุณพ่อเนี่ยท่านจะเก่งในเรื่องของการวางแผน การวางแผน ในการทำงานนะครับ โดยเฉพาะ ในการก่อสร้างอาคาร คือที่โรงหม้อไฟหลวงพ่อท่านก็เป็นผู้ควบคุมดูแล ก็เสร็จภายในหนึ่งปี หลังจากนั้น หลวงพ่อก็ได้เกษียณไป เกษียณเมื่อปีประมาณปีหกสิบนี่ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าหลวงพ่อท่านก็ได้รับโอกาสจากรองอธิการบดี ในสมัยนั้นคือ พระเดชพระคุณพระเทพวราจารย์ ท่านกลับเข้ามารับตำแหน่งรองอธิการอีก ท่านก็ได้รับความวางใจไปดูแลก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่ที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันนี้ครับ ดังนั้นถ้ามองถึงแล้วนี่หลวงพ่อท่านก็เก่งในหลายด้าน เพราะว่าในสมัยก่อน ตรงนี้นี่ไม่ค่อยมีอะไร ตอนนั้นที่เป็น สามเณรนะครับก็เคยมามามาเทศ งานบุญ ตรงนั้นตรงนี้ก็เป็นเป็นป่าป่าหญ้าคา หลังจากที่หลวงพ่อได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพกิติมุนีให้มาอยู่ท่านก็พัฒนาการขึ้นมานะครับ มีอะไรมาหลายๆอย่าง ที่เห็นหลังแรกที่ท่านทำคือกุฏิเทวธรรมโมหลังนั้นเลยที่ท่านทำนะครับ ก็ได้มาร่วมมาปรึกษา ท่านก็ให้โอกาสถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการวางแผน ดังนั้นนี่พระเดชพระคุณพ่อ ถ้ามองแล้วนี่ท่านสร้างหลายๆอย่างแม้ว่าท่านจะเป็นแนวทางของ แนวทางหลวงพ่อปัญญานันทะนะครับ เป็นแนวทางที่ท่านเอามา บริหารจัดการนะครับ เป็นแบบง่ายๆแต่ว่าได้ องค์ความรู้เยอะ ตามที่ ได้คุยกับหลวงพ่อตอนวันที่ สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา ก็ท่านไปร่วมงาน ครบรอบวันสถาปนา ที่เขตอุบลวันที่สามสิบที่ผ่านมาท่านก็ได้คุยด้วย ท่านก็ถามว่า ถามว่าคำพันธ์ตอนนี้นิสิตเป็นยังไงลดขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้น เพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็นห่วงอยู่นะ แม้ว่าท่านจะเกษียณมาแล้วท่านก็ถาม มีจำนวนเพิ่มหรือว่าลดลงเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่า มีเรื่องของปัญหาสุขภาพ ท่านก็แนะนำว่าสิ่งไหนที่เราพอทำได้เราก็ทำ ทำเพื่อสังคมนะครับนี่สิ่งไหนพอทำได้ ถ้าทำแล้วนี่มันจะ มีผลมาเอง มีผลเองอย่างที่ว่า เวลาเราจากไปแล้วนี่ไปที่ไหนก่อน เพราะว่าตอนนั้นท่านก็สอนบรรยายอยู่ เพราะว่าถ้าเราจากไปแล้วนี่จะไปที่ไหนก่อน ท่านบอกว่ามันก็ไป ไปอยู่ในรูปภูมิสี่ก่อนนะถ้าใครเรียนอภิธรรมมานะครับ รูปภูมิสี่ ไปอยู่ในตรงนั้นก่อนจึงจะรู้ว่าเวลาเราตายแล้วนี่ไปที่ไหน ภูมิที่หนึ่งภูมิที่สองภูมิที่สามภูมิที่สี่เป็นไงท่านก็ได้ให้องค์ความรู้ไว้อยู่ สิ่งที่เราทำคือทำอะไรออกมาแล้วนี่มันดีต่อสังคม มันดีต่อสังคมที่หลวงพ่อท่านให้ ให้องค์ความรู้ไว้นะครับนี่ในเรื่อง ธรรมะ ในสายของหลวงพ่อปัญญานันทะนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อปัญญานันทะเนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออยู่แล้ว ท่านก็ส่งมามาที่อุบล เมื่อปี สี่สิบ นะครับประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับในช่วงนั้น ดังนั้นนี่ที่เรามาวันนี้ถือว่ามาทำดีนะครับ มาระลึกถึงคุณงามความดีที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้สร้างไว้ครับอย่างมหาศาลนะครับนี่ ส่วน ทุกท่านเนี่ยครับนี่ถ้ามาแล้วนี่เราก็ระลึกถึงท่านนะครับ ที่ท่านสร้างไว้ แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างก็ท่านก็บริหารจัดการมาผ่านมาด้วยดี แต่โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารจัดการในภายภายในมหาวิทยาลัย เรื่องในการก่อสร้างต่างๆท่านก็เป็นที่ปรึกษาอย่างดีนะครับ ดังนั้นนี่ในวันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่เรามาทำดีนะครับโดยมาบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็นการนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริตานุนนท์ที่ท่านได้ทำไว้ครับนี่ ส่วนเรื่อง ที่เราจะทำต่อไปครับนี่ก็คือ จะทำไงจะไม่มี คน บริหารจัดการเหมือนอย่างหลวงพ่อ เพราะว่าถ้าเรามองดูแล้วนี่มันเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ เจริญไปเรื่อยนะครับ เจริญไปเรื่อย จะทำไงคนที่จะมาสานต่อเนี่ยท่านก็วางไว้อยู่ท่านก็คุยอยู่ว่า เรามีศิษย์เยอะ ลูกศิษย์ที่จบไปนี้เกือบหมื่นกว่ารูปนะจากมหาจุฬาเนี่ยเรามีเยอะ แล้วเราจะส่งเสริมยังไงท่านก็ปรึกษาอยู่ ปรึกษาอยู่เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็จบ ในระดับปโท หลายรูป โดยเฉพาะผู้รักษาการเจ้าวาดเนี่ยท่านก็จบในระดับปโท ท่านก็ ไปเป็นอาจารย์พิเศษที่มจร ที่หลวงพ่อไฟนะครับ นอกนั้นก็มีหลายรูปหลายท่านจบ จะทำในให้ลูกศิษย์เรานี่ได้ขึ้นมา เป็นผู้บริหารจัดการต่อไปในอนาคตข้างหน้าท่านก็ถามอยู่เรื่อย เราก็หาวิธีทางมหาลัยก็หาวิธีว่าจะทำไง ก็จะส่งเสริมให้ลูกศิษย์เราได้มีโอกาสได้เข้ามา มาทำงาน แล้วก็เอาเอาเอาองค์ความรู้นี้มาบริหารจัดการนะครับ ดังนั้นในปีนี้ก็ ขอ อำนาจคุณของพระศรีรัตนตรัยครับนี่จงบันดาลให้ ทุกรูปทุกท่านนะครับ สิ่งไหนที่ท่านปรารถนา ก็ขอให้สมความปรารถนาครับ แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อนี่ไปสู่ ภพที่ดีก็คือสุคติภพนะครับ ส่วนที่ญาติโยมปรารถนาสิ่งใดก็ให้เป็นไปตามมโนรส ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการเทอญ